ครับพี่น้องครับตามคำขอของ เอฟ ซี เฮาเลยเนาะครับเนาะมาให้เบิงคูโบต้าอยู่สาขาพิบูลมังสาหารนะครับเป็นคูโบต้าเจริญชัยนะครับมื้อนี้เบาศักดิ์ศรีนำมาเบิงให้ลดลงให้ลงหน้าราคาเป็นจังไดโปรโมชั่นเพิ่นมีแนวใดแน่นะครับพี่น้องครับมื้อนี้มาสอบถามไปบอกฝากพี่ฝากน้องพอสมควรเลยเต็มอิ่มไปเลยครับพี่น้องมีคำถามหยังสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีสิเอาไปทำคลิปให้ในคลิปต่อไปครับพี่น้องครับก่อนอื่นเฮามาสวัสดีอ้ายทรายเพิ่นซะก่อนอ่ะครับสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมเซลนะนะครับ
ครับ
ประจำอยู่ที่คูโบต้าเจริญชัยนะครับ สาขาพิบูลมังสาหารนะครับเนาะพี่น้องหลายคนอาจจะเห็นหน้าค่าตากันแล้วในคลิปเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับวันนี้ก็ยินดีนะครับที่ทักษีมานะครับ <laughs> มาถ่ายสาขาให้เบิ้งครับเนาะครับครับขอบคุณหลายๆครับผม
ครับแถวๆบ้านเฮาเฮ็ดนาปังนาปีเฮ็ดเบิดซุหน้า
ครับ ครับ
ดังนั้นสาขานี่รถจะต้องมีเกี่ยวของกับหน้าเลยแม่นบ่ครับ ลงไฮ่ลงนา
แม่นครับแม่นครับผมการรุ่นที่เห็นอยู่เนี่ยเนาะเนาะครับเนาะก็คือเป็นรุ่นที่ครับเหมาะสำหรับเฮ็ดไร่เฮ็ดนาของเฮานะครับเนาะ
ครับผม
ครับบ่ว่าจะเป็นเฮ็ดอ่ามั่นเฮ็ดนาได้เบิดครับ
ได้เบิด
ครับผม
โอ้สองคันนี่นะครับ
ตอนนี้
พี่น้องครับเป็นรถแรงเฮ็ดนาเห็นจอดอยู่นี่รถรุ่น สี่ศูนย์สองแปด แนะนำนะครับ
ครับ ครับ แอล สี่ศูนย์สองแปด นะครับเนาะ
ครับผม
ตัวนี้นะครับก็มาพร้อมกับอ่าอุปกรณ์ครบชุดนะครับสำหรับลงนาเลยนะครับเนาะ
อุปกรณ์ครบชุดเลย
สำหรับลงนาเลยนะครับ
ครับ
ใบมีดผานโรตารี่นะครับสำหรับปานหน้านะครับ
อืม
ตัวนี้ก็อยู่ที่หกแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยบาท
ครับถ้าเอาแต่ตัวรถราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับสำหรับคันนี้
ครับเฉพาะตัวรถนะครับอยู่ห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ
โหก็บ่แพงตัวนี่
แล้วว่าแพงครับผมครับ
รถลัดได้รถรุ่นใหม่
รุ่นใหม่ครับ เป็นไฟหน้า แอล อี ดี โฉมใหม่ครับตัวนี้ครับผม
โอ้ขออนุญาตด้วยครับเด้อ
ครับผม
โอ้ยคือดุแต่ครับรุ่นนี้
ครับเป็นเขาเอิ้นว่ากระทิ่งแล้วครับ
กระทิ่งหมด
ครับกระทิ่งกระทิ่งดุครับผม
โอ้ยงามดีครับ
ครับ
นี่เริ่มจากนี้เลย
ก็คือ ได้แรงบันดาลใจมาจากกระทิงนะครับ ในการดีไซน์นะครับเนาะเป็นสายนะครับ
อืม ครับผม มีหยังแปลกใหม่สำหรับคันนี้ที่เพิ่มเติมเข้ามาอีกเนี่ยครับ ตัวนี้เพิ่งงาม
ตัวนี้นะครับก็จะเป็น อ่าเป็นมีกรองกรองอากาศแบบเซ็นเซอร์ให้นะครับเนาะ
ครับ
กรณีที่ว่ากรองตันนะครับ จะมีการแจ้งเตือนเขาไปหาอ่าหน้าปัดรถหน้าปัดรถนะครับตัวนี้
โอ้
ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการบำรุงรักษา
ครับ
นะครับได้ดีนะครับ
ล่ำขึ้นมาอีก
ล้ำขึ้นมาอีกนะครับ
โอ้ยครับพี่น้องครับมีกองเป็นเส้นเสือเป็นแบบ
ครับ
เป็นแบบบอกยังไงอิเล็กทรอนิกส์เลย
ครับผม
ไปเตือนอยู่หน้าปัดพุ่นบ่ครับ
แม่นครับเตือนเลยครับ ก็คือคือบางคนอาจจะเฮ็ดงานไปแล้วบอบอรักษานะครับ
ครับ
บอรักษากันตัวนี้ก็เป็นการแจ้งเตือนอีกทีนึงนะครับ
อืมบ่บ่บ่ได้เบิ่งกองบ่ได้เบิ่งหยังไถอย่างเดียว
นะครับ พอได้เบื้องกองแม่นครับผม ครับอย่างเดียวเฮ็ดงานอย่างเดียว
ของตัวนี้ก็สิซอยก็สิเซฟเฮาได้อีก
แม่นครับผม
โอ้โหครับพี่น้องครับใหม่ๆสวยๆแนวนี้เลยครับ
ครับผม
โอ้โหรุ่นนี้ระบบเกียร์เป็นจังไดเนี่ยครับพี่ครับบอกให้ฟังเนี่ย
ระบบเกียร์แบบอ่า synchro shuttle นะครับ เดินหน้าถอยหลังได้นะครับไม่ต้องหยุดรถก็เลยครับ
คือจังรถกระบะนี่บ่
แม่นครับคล้ายๆกันครับ
โอ
คล้ายกันกับรถกระบะนะครับ
้ กับ
เป็นเกียร์อยู่อยู่ข้อเลยครับเนาะครับ
ครับ
สะดวกสบายนะครับในการเฮ็ดงานนะครับเนาะ
อืม สะดวกสบายครับมวนบอกง่ายๆซะรุ่นนี้
ครับมวลครับผม
แห้งมามันเท่าไหร่ครับสำหรับรุ่นนี้ครับพี่
ตามซื้อรุ่นเลยครับผม
นี่บ่
ครับตามซื้อรุ่นครับเป็นสี่สิบแรงมานะครับเนาะ
โอ้โห
กับ แอล สี่สิบ ก็คือ L กับสี่สิบนะครับตามซื้อรุ่นนะครับเนาะ
อ๋อ บ่ต้องมาถามให้ยากนะครับพี่น้องครับเห็นรุ่นเท่าใดก็คือแรงมากก็คือเท่านั้น
ครับผม แม่นครับผม
อืม
ครับ
โอ้อยู่ติดทางนี่เสียงเขามาตลอดเลย
ครับผมรถแลนผ่านตลอดครับ
ครับต้องขออภัยในเรื่องของเสียงแน่น้อยหนึ่งนะครับ
ครับ
อ่ะผ้าเบิงกลางเบิงยังไปนํนะครับพี่น้องครับสำหรับรุ่นนี้ดูอีดี
ครับ
พี่น้องเขามักใส่รุ่นนี้บ่ครับ
เป็นระบบ ครับตัวนี้สมอสำหรับอ่า เหตุงานอ่าในในครัวเรือนนะครับเหตุงานในครอบครัวเฮานะครับเนาะ
ครับ
สำหรับรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นยอดนิยมเลยว่าได้นะครับ
อืม ครับผม
ยอดนิยมเลย
โอ้
นะครับ
นี่รุ่นยอดนิยมราคาเริ่มต้นห้าแสนกว่าบาทเท่าได้ครับพี่น้องครับ
ครับผม
พอแพงเลย
ครับ
อ่ะเบิ่งเบิ่งการทำงานของรุ่นนี้นะครับเพาเพา พี ที โอ เนาะตัวนี้เนาะ
ครับผมแต่จะเป็นภาพวิดีโอปั้นครับ
ครับ
นะครับ
อุปกรณ์ครบชุดดีๆได้รุ่น safety ดีเอ้าคือมีลังเครื่องมือพ่อแม่นบ่นี่ครับผม
ครบชุดครับผม ครับผมนอกเรื่องอ่ากล้องอเนกประสงค์สำหรับชาร์จไฟโทรศัพท์ก็ได้นะครับชาร์จแบตโทรศัพท์ก็ได้นะครับเนาะ
อืม พูดขึ้นดีแท้
ครับผมแบบรถยนต์เลยนะครับตัวนี้
โอ้เฮ็ดดีครับมีใบมองใบแก้ววะนี่เพิ่นออกแบบ
ครับผมมองไว้แก้วนะครับ
อ้าพี่น้องครับรุ่นนี้ แน่นอนเด้อเฮ็ดงานไปนำคือสิสะดวกสบายไปเรื่อยซะเนาะบาดนี้เนาะ
ครับผมเหตุงานไปน้ำเนี่ยโทษน้ำกับอ่างอ่างอะไรแล้วว่าแบนเบิร์ดนะครับ
<laughs> ว่าเพราะว่าตอนนี้สามารถชาร์จแบตได้พร้อม
ครับผมชาร์จแบตได้ครับ
โอ้สุดยอดดีๆครับพี่น้องครับอ้างบ่ได้เด้อรุ่นนี้
ครับ เอออ่างอะไรครับ
สปอตไลท์ให้พร้อม
ครับ
ครบชุดอีดี
ครับ
ตัวนี้ราคาเริ่มต้นห้าแสน
สามหมื่นครับ
สามหมื่นนะครับพี่น้องครับอ้าวอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวใหม่ล่าสุด
ครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ
ครับ
แอล ห้าสองสองแปด นะครับเนาะ
แอล ห้าสองสองแปดเดี๋ยวผมขออนุญาตมาอยู่ต้องนอกๆพี่น้องครับ
ครับ ครับผม
แสงสีอันนี้ในจักหน่อยนะครับช่วงนี้พี่น้องเอ้ย มาเบิงอยู่หม่องนี้มาเบิงอยู่ศูนย์เบิ่นนี่เพิ่นก็สิแนะนำแบบดีแบบอันนั้นเลย
ครับ รูปแบบการดีไซน์ก็ว่าแตกต่างกับรุ่นโตเมื่อกี้นะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าจุดเด่นเลยนะครับ ก็คือ เป็นในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ
ครับผม
เครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็น ห้าสิบสอง แรงนะครับสี่สูบสิบหกวาล์ว นะครับ ก็จะมีระบบอ่า
อ๋อ
แคท วี ขึ้นมา
ครับ
ซอยในเรื่องของการเผาไหม้นะครับ การซอยให้ประหยัดน้ำมันดีขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ
รุ่นนี้
แห้งดีประหยัดน้ำมันนะครับ
แห้งแล้วก็ประหยัดน้ำมัน
แม่นครับผม
ราคาเป็นยังไงวะนี่
ราคานะครับ ราคาเฉพาะตัวรถนะครับ
ครับ
หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พันบาทนะครับเนาะ
อุ่นหารุ่นแห้ง
ครับ เฉพาะตัวรถนะครับ แต่ว่าอันว่าอุปกรณ์นะครับ
ครับ ครับ
อุปกรณ์สามชิ้นนะครับ อยู่ที่แปดแสน ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยบาทนะครับ
แปดแสนนี่คือมี ฐาน มีดันนะ
ผาน ใบดินใบดันครับ
ครับใบดัน
แล้วก็ผานพ่วนนะครับ
ฐานพ่วน
ผานพ่วนลูกค้าจะเรียกเป็นผานห้าหรือผานหกก็ได้นะครับ
โอ
แล้วก็มีโรตารี่ปั้นนะครับ
้
ครบชุดครับพร้อมพร้อมลงนานะครับ
พร้อมลงนะ
ครับผม
ใหญ่ๆแนวนี่เพิ่นลงหน้าได้อยู่บ่ครับใหญ่ๆแนวนี่
ลงหน้าอะไรครับผมเหมาะสำหรับ ทำไร่ทำนาครับโดยเฉพาะเลยนะครับ
โอ้
ครับ
เหมาะสำหรับทำไรทำนารุ่นนี้รุ่นใหม่ออกแบบให้ประหยัดแล้วก็เผาผลาญดีขึ้น
ครับผมเขาเผาใหม่ดีขึ้นนะครับ
เผาไหม้ดีขึ้นนะครับอือหือ
ครับ ประหยัดน้ำมันพร้อมแห้งพร้อมครับ
ประหยัดน้ำมันแห้งพร้อม แห้งก็ตามนั้นเลยบ่ต้องมาถาม <laughs> ห้า
<laughs> ครับผม
ห้าสิบสองแรงมากครับ
ห้าสิบสองแรงม้าครับผม
โอ้โหห้าสิบสองแรงมากนะครับพี่น้องบ่ต้องไปซื้อไกลถ้าอยู่ในเขตของอ่ะมีมีเขตบ่นี่เฮาเฮาเฮาขายกันนี่ครับ
ครับพิบูลนะครับจะมีขายในเขตของอำเภอพิบูลนะครับแล้วก็
ครับ
อำเภอสิรินธรนะครับทั้งอำเภอเลยครับผม
ครับผม โอ
ครับผ้ม
ผู้ใดมีปัญหาก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้เนาะเพราะอยู่นี่นะขายทั้งรถอะไรก็มี
ได้ครับได้ครับ ได้ครับ ครับครับ
เป็นศูนย์อะไรพร้อม
ก็คือครบวงจรเลยนะครับเนาะ
ครับ
เพราะว่าซื้อรถไปแล้วนะครับบ่ต้องห่วงว่าสิกังวลในเรื่องของการซ่อมหรือตรวจเช็คนะครับเขามีครบวงจรมีสร้างบริการมีโรงซ่อมที่มาตรฐาน
ครับ
นะครับรองรับลูกค้านะครับเนาะอะไรครบครบนะครับ
โอ้ อะไรครบเลยนะครับ
ครับ ครับผม
ของหมองนี่ได้หูราคาได้หูลักษณะของเพิ่นแล้วนะครับเหมาะสำหรับลงไห้ลงหน้าแล้วก็เป็นงานไห้งานพวกไห้อ้อยไห้มันม่วนนี่ก็รถรุ่นนี่ก็นิยมเลยคือกัน
ครับผมนิยมครับ
ใส่ดีๆโอ้ผู้ใดสิจับจองนะครับช่วงนี้กำลังสิเฮ็ดหน้าแล้งนะครับพี่น้องครับขอฝ้าวพากันเข้ามาเด้อนี่สำหรับสองคันนี้นะครับที่บ่าวสีแนะนำไปเป็นรุ่นยอดนิยมมีดีครับแล้วก็มาแห้งของปีหกแปดแล้วก็หกเก้านี่เชื่อว่าที่
ครับ
พี่น้องเกษตรกรก็สิตอบรับหลายขึ้น
ครับผมนอกจากเครื่องยนต์นะครับเนาะ
ครับ
ก็จะมีในเรื่องของเกียร์นะครับ
ครับ
เกียร์ตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์แบบใหม่นะครับเป็น synchro gear shift นะครับเขาเรียกว่า
เอา ว่าไปอีกบัด
synchro gear shift นะครับ ตัวนี้ก็เป็นข้อดีก็คือ เหมือนรถยนต์ทุกอย่างเลยนะครับเนาะเฮ็ดเฮ็ดงานเหมือนรถยนต์นะครับต่อเกียร์ได้เลยครับหนึ่งสองสามสี่ได้เลยนะครับ
โอ้โห
ไม่ต้องหยุดรถนะครับเนาะ สมมติว่าแล่น้ำถนนนะครับ
ครับ
ก็สามารถเหยียบคลัตช์ใส่เกียร์ได้เลยนะครับ
โอ
ครับนิ่มนวลก็กั้นครับตัวนี้
นิ่มนวลเพิ่มความเร็วได้โดยที่บ่ต้องหยุดรถ
แมนครับผม
โอ้นี่เกียร์ก็อยู่ทั้งนี้คือกันบ่ครับผม
ครับผมตัวนี้เกียร์เดินหน้าถอยหลังครับอันนี้เป็นเกียร์ลักนะครับเนาะ
อื ม
ครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นสาเร็วนะครับเก้าเต้ากระต่าย
เต้ากระต่าย
นะครับ
มีกองเก็บเครื่องมือให้
ครับเหมือนกัน
เหมือนกัน
นะครับ
โอ้
เซ็นเซอร์กรองอากาศให้ก็มีให้นะครับตัวนี้ครับ
ครับ โอ้รุ่นนี้ถือว่าครบจบเลย
ครับผม
ราคากับเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงเท่านั้น
แม่นครับ
บ่แพงเบาะกระเทนะครับพี่น้องครับเป็นเบาะแต่งรุ่นแบบงามๆเลยได้ครับพี่น้องครับ
ครับ
เอา
ครับผมก็เหมาะในเรื่องของการ
สวยงาม ครับ
อ่าอาจจะเอาไปรับจ้างนำก็ได้นะครับตัวนี้เนาะเพราะว่า การเครื่องซี่สูบนะครับก็แห้งนะครับกับประหยัดเวลาในการคิดงานนำนะครับ
ครับผม
ครับผม
โอ้ถือว่าเขาทาเป็นยอดนิยมแล้วล่ะครับ พี่น้องครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเนาะ
ครับผม ครับ
อ่ะฝากเบอร์ติดต่อให้พี่น้องนะครับย่ามอยากโทรมาถามมันอยู่ไกลน่ะนะ
อ่าครับผมครับเบอร์ติดต่อนะครับอ่าคือเบอร์เซลนะนะครับติดต่อที่ศูนย์ เก้า สาม หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก หก ห้านะครับ
ครับผม
แล้วมีช่องทาง
สามารถมาครับ
อ่าทางอ่าช่อง YouTube นะครับเป็นเซลนะนะครับเซลนะจัดเต็มนะครับเนาะ
โอ
ครับ
้
YouTube นะครับกำลังเคลื่อมกำลังเริ่มเฮ็ดนะครับเนาะครับ
ครับพี่น้องครับ สามารถเข้าไปติดตามให้กำลังใจเซลนะเพิ่นได้นะครับ พี่น้องครับ
ครับผม
ให้กำลังใจเพิ่นแล้วก็สอบถามเพิ่นในช่องเพิ่นได้โดยตรงได้เดี๋ยวบ่าวสักทีสิ
ได้ครับผมได้ครับ
ขออนุญาตขึ้นช่องให้พี่น้องเพิ่นได้เห็นนำในเด้อครับเด้อ
ครับ
ก็ได้เขามาติดตามนำกันครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่านี่คือเบอร์ติดตามเบอร์ติดต่อนะครับ พี่น้องแล้วก็ช่องทางของเพิ่นอ่าผู้ใดอยากได้รถนะครับอย่าลืมนะครับเซลนะนะครับเพิ่นจัดให้พร้อมดูแลพี่น้องเกษตรกรเฮาทุกๆท่านนะครับอ่ะสำหรับมื้อนี้สมมาพระควรเจเวลาขอบคุณในหลายที่แนะนำครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาอัปเดตใหม่ครับผมครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ